โอ้สุดยอด ไปด้วย ไปด้วย
สวนสกดดันเลย
ไปด้วย ไปด้วย เฮ้ย เฮ้ย ไปเลย ตามอยู่พี่ว่าตามอยู่ ผมตามพี่อยู่ ผมตามพี่อยู่นะพี่โอ๊ต
ขวาหนาม
ผมตามพี่อยู่เฮ้ยล่างล่างไอ้ปีน
ล่องอย่าไปล่อง
เฮ้ยผมปีนซ้าย ไปพี่โอ๊ต
เดี๋ยวกันดิ
ไปเลยพี่ตามเฮ้ย เจอเหลี่ยมเจอเหลี่ยมพี่โอ๊ตเกือบเกือบ
เต้แม่งเลือดไปแล้วอะ
จริงเหรอ มันล้มตรงไหนพี่
ไม่หนาม
อ๋อ
ยิ่งกว่าล้มอีกมันปวดถ้าหนามอะ
มันแสบมันปวดมันฝังมันฝัง
หนามซ้ายหนามซ้าย โอ้โหยเอาปึ๊บ
เอาดิ
ปึ๊บไปไม่ได้แล้วแค่ได้แค่นี้แหละ
เอาดิ เอาดิเอาดิ
ได้แค่นี้แหละเนี่ย
พี่โอ๊ตนี่ ไปจับต้นนี้ไว้ทีหลังอะ
ฮะ
นี่จับต้นนี้ไว้
โอ้โห
ไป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 
ไปอะไร
ไปเด็กกูหลบกูหลบมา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 
ไปอะไรล่ำตูดพี่โอ๊ตอยู่เมื่อกี้ พี่โอ๊ตก็บอกเฮ้ยไม่แล้ว ไปไม่ได้แล้ว
อ่ะให้เต้ไปก่อน
เต้แม่งมาซ้ายเต้แม่งมาซ้าย
ให้เต้ไปก่อนให้เต้ไปก่อน เอาไหนก็ได้ให้ไปได้
โอ้
ทำไมไม่ค่อยมีใครอยากนำเลยวะ
มา มามา
หนาม
โดนไปแล้วไง
พี่โอ๊ต
เมื่อกี้โดนไปแล้วไง
พี่โอ๊ตมา
โอ้เครื่องนั้นไม่มีร้องเลยนะ
ฮะ
ไม่มีออสแอดออสแอดเลยนะ
ไหนแค่นี้เหรอ
ใช่
เฮ้ย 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 เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่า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 
เฮ้ย
เอาไม้แก้วชัดๆ
ผมไม่
อันนั้นอันนั้นล่องลึกกว่านี้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยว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 เออเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปในล้อเอาออกเอาออก
อะไรพี่
มันเข้าไปแล้ว
อีหยัง
ดึง
one two three ไป
น้ำน้ำน้ำ
เต้เต้เอาใช้มีดนี่มีดเฮ้ยมีดไหมต้องมีไหมคือจะหลบเอามีดดี
เดี๋ยว
เนี่ยต้นเนี้ยหนาม
ๆแล้วมีดมีดตัด
แป๊บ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 
ครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ครับเนี่ย
แป๊บนึง
มามา
หัวชานเอาเริ่ม
เอาเนี่ยเข้าในสุดอะ
นี่ ระหว่างทางมีหนามก็เคลียร์เคลียร์ทางให้นะครับเจ้าถิ่น โอเคไหมทีสี่เป็นไงบ้างฮะ
ดีครับ
เหมาะนะ
นี่นี่เฮียต้นนี้อันตราย เอามีดไหม
ความร้อนเท่าไหร่ความร้อนเท่าไหร่
มีมีดไหม อันเดี๋ยวดูไว้
เอ้ยแต่มีดมันก็ไม่ได้
ใช่เหรอสี่สิบเอ็ดใช่ป่ะ ทางขวามือ เออ โอเค
เออดึงไปทางนี้แหละ
เฮีย
นี่หนามทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้ย ไม่ออกว่ะ
อืม
ดึงไปเลยดึงไปเลยดึงไปดึงดึงมาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แว่นตาจะหลุด
เออ
ระวังเต้
โอ้
ไม่คุ้มเลยอ่ะไม่คุ้มอ่ะ
ยโดนแล้วโดนแล้ว
เป็นไรโดนอะไรวะ
ดูแล้วไม่คุ้มอ่ะ
เข้านิ้วเอาเฮียตัดเลยตัดตรงนั้น
ผมว่าผมว่าเบี่ยงมันเข้าไปข้างในก็พอ
เฮียเฮียดึงกลับไป
เออ
ดึงกลับไปทางนู้น
มันจะไม่คุ้ม เจ็บเราอีก นั่นแหละ เราไปทางขวาเอาเข็นนะก็ได้
โอเคเอาแค่นั้นเลยเฮีย
ข้างหน้าไม่ต้องมีอีกอ่ะนะหาคนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาอะไรมา
ระวังเจ็บ ระวังเจ็บ
หามาไอ้นั่น
เดี๋ยวก็เข็นมา
งัดให้ก่อนเออ
ฮะ
เออ
ข้างหน้ามีอีก ดูแล้ว
น่าจะหมดแล้วมั้ง
มันน่าเป็นเรื่องปกติธรรมชาติของมัน
ธรรมชาติสร้างมา
ว่าอันตรายเรา
มันน่ะอยู่ปกติของมันแหละ เรา
เอ้ย หินหินหิน
เฮ้ยแป้นแป้นล่องครับล่อง เข้านิ้วปวดเลยหนามทำไมมันปวดอ่ะ
เอามันไม่ได้เฮ้ย น้ำน้ำน้ำมามามา
มันเป็นมีดดีกว่า
ไม่อันนี้แหละหนีบหนีบแล้วหนีบแล้วหนีบแล้วถูกแล้วแต่
ทางไหนเนี่ย
นี่เลื่อย
ไม่ต้องไม่ต้องเต้ไม่ต้องหรอก
นี่เลื่อย
ฮะ
เลื่อยเลยนะเนี่ย
ไม่ต้องหรอกหลบเอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่ถือเอง
ไปอ้อมอ้อมไป
เอามันมันนานไง
เออไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
มีดนี้อย่างแพง ไอ้นี่แหละ ไอ้ที่ว่ามัน
ทีมเมื่อกี้เหรอ
ใช่ แม่ส่งมาให้ใช้
เรานึกว่าจะเอามีดที่ป่าพอเสียบมาปั๊บเสียบตัวเอง
ล้มปั๊บสิเองนั่นนะสิ
ผมช่วยเครื่องเล็กไว้นะพี่นะ พี่
ทางอย่างนี้มันต้องเฮีย
พี่
เต้ผม
เออ
แล้วก็เอ่อ
เสียเสีย
ชอบเรียกเจียเออเจียแล้วก็พี่หวังนะ
อ่าเฮียหนุ่มได้อยู่เฮียหนุ่มก็ได้
ใช่ พี่หนุ่มมาแล้วได้อยู่
ใช่เฮียหนุ่มผ่านนะ
ต้องตายอะ
พี่หนุ่มไวมาก เดี๋ยวนี้
นิ้วเลย
ใช่
โอ้มากับโอ้โหใครมากับพวกผมบ่อยๆก็
ยิ่งลูกแกนี่ยิ่งเร็วอะ
โอ้สลาลมอย่างเก่ง
ไอ้เหี้ยหนาม
ผมหลบน้ำแล้วเมื่อกี้
แต่พี่วังนี่ไม่ยอมรับเลย
ถ้าน้องคนนั้นมานะกูบอกเลยเข็นตลอดทาง
น้องคนไหน
อาจารย์จะพามาผมเคยเห็น
อ๋อ
skill อยู่
ก็เขาอาจจะมานั่ง
คนไหนปะพี่โอ๊ตผมเคยเห็นไหม
เห็นฝนเนี่ยฝนน่ะ
ฝน ผมยาว
เออผมไม่รู้จำไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวเอามาเก็บเลยไม่ได้ใช้แล้ว โยนอ่านี่ว่าจะไปลากเลย
ฮะ?